สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ปรับลดราคาค่ะทุกท่าน ที่ดินพร้อมบ้านราคาถูกนะคะ พิกัดทำเลอยู่ตรงนี้นะคะทุกท่าน ที่ดินโฉนดค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนพื้นที่นะคะ มี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวขนาดใหญ่ 1 ห้องเก็บของเน้นไปตามสภาพนะคะ และบนพื้นที่หลังบ้านมีสวนลำไยค่ะ 20-30 ต้นเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะคะ สามารถทำบ้านสวนได้สบายค่ะทุกท่าน ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ร้านค้า อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ มีไฟส่องสว่างนะคะ พื้นที่กว้างค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองด้วยนะคะ ในราคา 750,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ สนใจนัดชมพื้นที่และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อช่องทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ